สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มีสูตรแป้งพับหรือว่าพายชั้นมาฝากเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ เวลาอบเสร็จแล้วกรอบมากๆค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำเป็นพายแอปเปิลอบให้เพื่อนๆดูค่ะ ชิ้นโตๆเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะกรอบถึงด้านในจริงไหมนะคะ ฟังจากเสียงได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มทำกันค่ะ ที่เห็นอยู่ในนี้จะมีอยู่ สาม อย่างนะคะ แป้งขนมปัง หกร้อย กรัมค่ะ แป้งอเนกประสงค์ สี่ร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ และเนยนะคะ ใช้เป็นเนยเค็มค่ะ อุณหภูมิปกตินะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองค่ะ น้ำที่ใช้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ใช้ทั้งหมด ห้าร้อย กรัมค่ะ เราจะมาคนส่วนของแห้งให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ก่อนที่จะใส่ไข่ไก่ลงไปตีก่อนนะคะ ตีเหมือนเราทำไข่เจียวเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วมาต่อด้วยน้ำเย็นจัดเลยค่ะ ส่วนน้ำนี้ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละถุงความชื้นอาจจะไม่เท่ากันค่ะ น้ำปริมาณที่ให้ไว้ ห้าร้อย กรัมอาจจะใช้ถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะคะ ถ้าแห้งเกินไปก็สามารถเพิ่มไปนิดหน่อยได้ค่ะ แต่ถ้าสังเกตดูแป้งจะแฉะเกินไปอย่าใส่หมดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่เนยอีกค่ะ พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนก็ใส่เนยทั้งหมดลงไปค่ะ ใช้เวลานวดไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเนียนนะคะ เอาแค่ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เอาออกมาคลึงแล้วห่อแรปไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พักแป้งอุณหภูมิปกติเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็มารีดส่วนของเนยค่ะ พี่จะแบ่งรีดเป็นสองแผ่นนะคะ แผ่นละ สามร้อย กรัมค่ะ เพราะว่าจะแบ่งแป้งเป็นสองก้อนเช่นกันนะคะ สำหรับยี่ห้อเนยเราก็ไม่เน้นค่ะ ถ้าหาแบบนี้ไม่ได้ใช้เป็นพับท็อปเหมือนมุมด้านบนนะคะ มุมซ้ายมือเลยค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะ มีขายทุกยี่ห้อนะคะ การรีดเนยของพี่ก็จะรีดให้เป็นขนาดสี่เหลี่ยม สิบห้าคูณยี่สิบ เซนค่ะ ทั้งหมด สองแผ่นนะคะ รีดเนยเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ยังเย็นพร้อมใช้อยู่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะแช่ตู้เย็นไว้รอนะคะ ความนิ่มก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ แป้งที่พักไว้ครบเวลาแล้วนำมาแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันค่ะ ถ้าไม่มั่นใจว่าแป้งจะเท่ากันไหมให้ชั่งก่อนนะคะ ชั่งเสร็จแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันค่ะ ถ้าใครถนัดรีดเป็นก้อนใหญ่แบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งค่ะ รีดไปได้เลยนะคะ เนยก็เหมือนกันค่ะ ทำเป็นแผ่นเดียวนะคะ ความถนัดของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ สำหรับพี่ชอบแบ่งครึ่งแล้วก็รีดนะคะ เพราะจะได้ความบางตามที่เราต้องการใช้เวลารีดไม่นานด้วยค่ะ แป้งส่วนที่ยังไม่ได้รีดก็ห่อแรปไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ระหว่างนี้ร่อนแป้งขนมปังไว้นะคะ เราก็เตรียมไม้สำหรับรีดค่ะ แป้งที่ใช้เป็นแป้งนวลจะใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ ร่อนให้เรียบร้อยค่ะ โรยลงบนโต๊ะได้เลยนะคะ วันนี้จะไม่ใช้แผ่นรองรีดค่ะ รีดบนโต๊ะถนัดกว่านะคะ อย่าลืมโรยแป้งทั้งสองด้านค่ะ จะได้ไม่ติดไม้เวลานวดนะคะ ถ้าใครมีไม้ยาวๆแบบนี้ก็แนะนำให้ใช้เป็นไม้ยาวค่ะ จะนวดง่ายกว่านะคะ ระหว่างที่รีดให้ยกแป้งเป็นระยะระยะนะคะ อย่ารีดนานเกินไป เดี๋ยวเวลายกแป้งขึ้นแป้งจะติดด้านล่างค่ะ การรีดแป้งรอบแรกที่เราจะห่อเนยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เอาความกว้างให้เลยขอบเนยนิดนึงนะคะ สำหรับความยาวเอาสองเท่าของเนยที่เรารีดไว้ค่ะ รีดแป้งได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้ววางเนยทาบลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ สังเกตดูค่ะ ขอบด้านบนจะเหลือนิดนึงนะคะ แล้วก็พับแป้งทั้งสองด้านเข้าหากันค่ะ ปิดรอยต่อให้สนิทนะคะ พอปิดรอยต่อเสร็จเรียบร้อยก็กดกดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกดแรงค่ะ กดเพื่อให้เนยกระจายนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้กดอีกทีนึงค่ะ ก่อนรีดอย่าลืมนะคะ โรยแป้งทุกครั้งค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ค่อยๆกดแบบนี้ค่ะ แป้งและเนยก็จะค่อยๆยืดออกไปนะคะ อย่ากดแรงค่ะ เดี๋ยวเนยของเราจะแยกกันนะคะ ค่อยๆกดแบบนี้ค่ะ พอแป้งยืดหยุ่นดีแล้วเราค่อยรีดนะคะ ค่อยๆรีดไปค่ะ ขนาดของแป้งที่รีดออกมาได้ก็คือ ยี่สิบคูณห้าสิบ เซนค่ะ ถ้ามีอากาศใช้ไม้จิ้มฟันเจาะออกก่อนนะคะ รีดได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วเราจะพับสี่ทบค่ะ ก่อนพับอย่าลืมปัดเอาฝุ่นแป้งออกด้วยนะคะ พับก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ การรีดแป้งแต่ละรอบเราจะใช้เวลารีดไม่นานนะคะ พยายามรีดให้สม่ำเสมอได้ความยาวความกว้างตามที่เราต้องการแล้วพับทันทีค่ะ เพราะถ้าเราใช้เวลารีดนานเกินไปจะทำให้เนยละลายและแป้งแตกได้นะคะ เวลารีดค่ะ ตอนนี้ก็จะมารีดต่อเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่อยๆกดนะคะ ให้แป้งมีความยืดหยุ่นดีแล้วเราค่อยรีดยาวค่ะ สำหรับความกว้างความยาวเอาเท่าเดิมนะคะ ยี่สิบคูณห้าสิบ เซนค่ะ ได้ขนาดตามต้องการแล้วรอบนี้เราจะพับสามทบค่ะ อย่าลืมปัดแป้งออกทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะพับค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ในส่วนเกินของปลายทั้งสองด้านใครจะตัดออกก็ได้ค่ะ ของพี่ไม่ตัดนะคะ เดี๋ยวตัดทีเดียวตอนเสร็จค่ะ พับครั้งที่สองเสร็จไปเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้จะมารีดต่อเลยนะคะ สำหรับความกว้างความยาวก็รีดออกมาให้ได้เท่าเดิมค่ะ ยี่สิบคูณห้าสิบ นั่นเองนะคะ ระหว่างการรีดอย่าลืมยกแป้งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ยกเลยจะทำให้ด้านล่างติดนะคะ แล้วก็แตกได้ค่ะ ขอข้ามขั้นตอนการรีดไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาพับเป็นครั้งที่สามนะคะ เราจะพับสี่ทบค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็กดกดให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวจะรีดต่อเลยนะคะ กดเบาๆนะคะ ในคลิปอาจจะดูกดแรงนะคะ เพราะว่าพี่ย่อคลิปมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ รีดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ ยี่สิบคูณห้าสิบ แล้วตอนนี้มาตัดขอบกันเลยค่ะ ตัดออกทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็พับเป็นสามทบค่ะ อย่าลืมปัดฝุ่นแป้งออกทุกครั้งก่อนพับนะคะ ในขั้นตอนการทำแป้งพายชั้นก็ได้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วค่ะ จัดทรงนิดนึงนะคะ กดๆลงนิดหน่อยค่ะ หรือว่าจะใช้ไม้รีดก็ได้นะคะ รีดนิดนึงเพื่อให้แนบชิดกันค่ะ ชั้นที่ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นำแรปมาห่อแบบนี้ค่ะ ห่อให้สนิทนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยค่ะ หรือว่าแช่ข้ามคืนก็ได้นะคะ ของพี่แช่ข้ามคืนผ่านไปหนึ่งคืนแล้วค่ะ แป้งพายที่ได้นะคะ เราก็นำออกมาวางไว้พอคลายตัวค่ะ เดี๋ยวจะมารีดให้บางอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะตัดเป็นชิ้นๆค่ะ วันนี้จะทำเป็นพายแอปเปิลชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็เลยรีดแป้งออกมาให้ได้ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เซนค่ะ สำหรับเพื่อนๆจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ รีดแป้งได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วก็ตัดขอบทั้งสี่ด้านออกอีกทีนึงนะคะ ตัดขอบเสร็จเรียบร้อยก็จะมาแบ่งเป็นเส้นเล็กๆขนาด ห้าคูณสามสิบ เซนนะคะ แป้งหนึ่งแผ่นนี้จะได้อยู่ สิบ เส้นพอดีค่ะ ตัดแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ ระหว่างนี้พี่ขอเตรียมไส้ไว้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นไส้แอปเปิลนะคะ ถ้าใครต้องการสูตรเดี๋ยวลงให้ทีหลังค่ะ นี่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ เราจะโรยไว้ในถาดค่ะ เวลาทำพายใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะวางทับบนน้ำตาลเลยนะคะ ในส่วนของแป้งที่ตัดไว้ค่ะ พี่ก็จะนำมารีดอีกทีนึงนะคะ ให้รีดออกข้างๆค่ะ ด้านละหนึ่งเซนนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดคูณสามสิบ เซนนั่นเองค่ะ เราก็จะได้แป้งพายที่บางมากๆนะคะ ตอนนี้ทาไข่ผสมนมลงไปค่ะ ใช้เป็นไข่แดงนะคะ ผสมกับนมแล้วทาให้รอบแบบสี่ด้านเลยค่ะ เว้นตรงกลางไว้นะคะ เพราะว่าเราจะใส่ไส้แอปเปิลลงไปนั่นเองค่ะ ใครชอบไส้อะไรก็สามารถใส่กันได้นะคะ ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยก็นำแป้งอีกแผ่นหนึ่งนะคะ วางทับด้านบนแบบนี้ค่ะ ค่อยๆกดโดยรอบนะคะ ให้แป้งติดกันค่ะ ไม่ต้องกดแรงค่ะ เพราะว่าเราทาไข่อยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนำไปวางในถาดที่โรยน้ำตาลไว้เลยค่ะ น้ำตาลต้องโรยไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าทำเสร็จเราจะวางทับบนน้ำตาลเลยค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาทาไข่อีกทีนึงค่ะ ทาให้ทั่วผิวด้านบนนะคะ สูตรแป้งที่ทำวันนี้นะคะ ที่แบ่งรีดเป็นสองแผ่นทั้งหมดที่ตัดออกมาก็จะได้พายชิ้นใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ สิบ ชิ้นพอดีค่ะ ที่ทำชิ้นใหญ่นี้ก็คือช่วงนี้พี่ทำเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆจะเอาไปทำชิ้นเล็กก็แล้วแต่ชอบกันนะคะ ระหว่างนี้อุ่นเตาไว้เลยค่ะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ องศาบนล่างนะคะ จะใช้เวลาอบอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วแต่ความร้อนของเตาแต่ละบ้านอีกทีนึงนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูสีและก็ความพองของแป้งนะคะ ถ้าได้ประมาณนี้ครบเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วให้ลดอุณหภูมิลงเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ จะอบต่ออีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือว่าดูจากสีเอาตามที่เราชอบค่ะ มาดูที่อบสุกเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ กรอบมากเลยนะคะ ต้องรอให้เย็นสนิทค่ะ เดี๋ยวจะตัดให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับแป้งสูตรนี้ทำกับพายอะไรก็อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยในการทำแป้งพายชั้นด้วยมือนะคะ แบ่งก้อนให้ถนัดมือค่ะ ไม่ต้องรีดก้อนใหญ่นะคะ ถ้าทำก้อนพอดีกับมือเราจะได้แป้งพายที่บางและใช้เวลารวดเร็วค่ะ ตอนนี้ก็มาฟังเสียงกรอบกันได้เลยนะคะ ว่าจะกรอบจริงขนาดไหนค่ะ รับรองนะคะ เพื่อนๆได้ลองสูตรนี้ติดใจแน่นอนค่ะ ยังไงดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ